การล่าเหยื่อเป็นอัตตกิริยาชีวภาพ ซึ่งสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นผู้ล่าเหยื่อฆ่าและกินสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นเหยื่อ ซึ่งแตกต่างจากการกินซากของเหยื่อที่ตายแล้ว โดยการล่าเหยื่อนั้นจะเป็นฝ่ายหาเหยื่อและโจมตีโดยใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ เช่น การมองเห็น การดมกลิ่น และการได้ยิน วิธีในการออกล่าจะมาล่าเหยื่อมั่วซั่วก็ไม่ได้ เพราะว่าเหยื่อบางตัวก็ไม่สามารถเป็นอาหารได้ ไม่ก็เป็นพิษร้าย หรือกลับกลายเป็นโดนกระซวกซะเอง สัตว์นักล่าต้องกินอาหารซ้ำๆ ก็จะเอียน อยากจะลองเปลี่ยนเมนูอาหารบ้าง ไปออกล่าเหยื่อที่ตัวเองไม่เคยเขมือบมาก่อน ได้อ้วกทะลักออกปาก แทบไม่ทันเลยมิล่ะ แล้ววันนี้จะพาไปดูว่ามันจะน่าสยิวกันแค่ไหนกัน กบโฉบแมลงตดกลืนลงคอ ท้องถึงกับปั่นป่วนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก แมลงตดสามารถตดได้แบบไม่บะยะบะยังเลยนะจ๊ะพ่อ จนถึงกับต้องทิ้งกันเลยทีเดียว โดยที่มันสามารถระเบิดออกมาอย่างกับระเบิดนิวเคลียร์ได้ถึง 500 ครั้งต่อวินาทีแน่ เป็นพฤติกรรมในการป้องกันตัวที่มีติดตัวมาตามธรรมชาติ ตดของมันก็คือก๊าซพิษนั่นแหละ มันจะร้อนๆและเจ็บปวดและมีกลิ่นเหม็นๆมากๆ พอกบตัวนี้ถูกจับนำมาทำการทดลองกินแมลงตดเข้าไปถึงกับร้องโอจอดกันเลยทีเดียวกระอักกระอ่วนป่วนท้องกันเลย แต่ยังไงก็ตามทีเถอะ กบตัวนี้มันก็ยังฝืนทน มันไม่ยอมคายเหยื่อออกมา จนเวลาผ่านไปหลายนาที คราวนี้ถึงกับต้องยอมจำนนกันเลย โอ้ยไม่ไหว แมลงตดที่กลืนลงไปยังหายใจเซิงดิ้นได้ตามปกติ แสดงว่าตอนที่อยู่ในท้องแมลงตดมันก็พร้อมฮึดสู้สุดใจเลยนะนั่น จนกบบอกว่าอ้วทนไม่ไหวขอคลายออกมา ไอ้หยาแมลงตดยังรอดมาได้ นกนางนวลเขมือบปลาดาวทั้งตัว มองมาแต่ไกลนึกว่านกปากมันเป็นอะไร นึกไปนึกมายังกระสับประหลาด ก็ดูคาบปลาดาวไว้ที่ปากสิ นี่มัน Amazing ในการกระซวกอาหารชัดๆเลย เอาความจริงเท่าที่ไปสืบค้นข้อมูลมา นกนางนวลส่วนใหญ่ชอบกินปลาดาวซะเหลือเกิน สภาพแต่ละตัวก็อย่างที่เห็น ขย้อนไม่ลงคาไว้ที่ปาก ก็ดูขนาดของปลาดาวสิ มันใช่ตัวน้อยๆที่ไหนล่ะ ซึ่งที่ว่าเป็นเรื่องปกติอะครับทุกคน นกนางนวลส่วนใหญ่ ถ้ากระเดือกไม่ลงคอมันก็จะคาบแบบนี้ไว้สักพักหนึ่งอันแหละ เป็นขั้นตอนในการกลืนนั่นเอง ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักพักใหญ่ ทำยังไงได้ล่ะ ก็ใจมันเรียกร้อง ก็เลยต้องทุลักทุเลสักหน่อย ตอนแรกก็นึกว่านกสัตว์ประหลาด ที่แท้กำลังเขมือบปลาดาวลงคอนั่นเองอะครับ งูเหลือมถือเป็นงูสายพันธุ์ใหญ่ ฟันขากรรไกรแข็งแรงมากๆซะเหลือเกิน ตัวมันจะออกสีน้ำตาลเทาๆ ส่วนใหญ่สามารถพบได้ในแถบบ้านเรานี่แหละ ถึงแม้จะไม่มีพิษภัยและเลื้อยช้าๆ แต่อย่าให้มันจับเหยื่อได้แล้วกัน รับรองกลับบ้านเก่าแน่นอน <laughs> เอาตัวรัดทำลายกระดูกนี่ระเบิดเป็นจุนโดยงูเหลือมตัวนี้มันไปแอบซ่อนตัวตามซอกปูนพอคนมาเห็นก็มาทุบปูนล่าตัวมันออกมากว่าจะออกมากินเวลาก็เกือบชั่วโมงแน่พอลากตัวมันออกมาได้วัดขนาดโอ้โห17 ฟุต เหตุการณ์ตอนนี้ดูน่าขนลุกสุดสะพรึงเพราะว่าพื้นที่โดยรอบเป็นบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่เป็นเขตชุมชนคนเดินพลุกพล่านแต่ว่าไม่นานความน่ากลัวมันก็ผุดขึ้นมาอีกเซอร์ไพรส์ไม่หยุดเมื่อทุกคนได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่อยู่ในท้องของงูเหลือมตัวนี้มันคือกิ้งก่ายักษ์โอ้โห มันมักมากเหลือเกินนะเจ้าเหลือม มันตัวโคตรจะใหญ่ มันคายออกมาน่าจะอืดท้องมากไปหน่อยยาลดกรดก็ช่วยไม่ได้อือหือกินเข้าไปได้ไงอะครับ จระเข้เขมือบเต่าแต่ถึงกับต้องเซ็งกระดองเต่ามันแข็งดังหินผาซะเหลือเกินเป็นที่ทราบกันดีนะครับเจ้าจระเข้มันถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่อันดับต้นๆและปากอันทรงพลังของมันพลาดไปก็ดับศูนย์โอ้โหไม่มีใครกล้าจะเข้าใกล้เลยโดยกามของแต่ละสายพันธุ์มีพลังอำนาจต่างกันไปแต่ยังไงยังไงก็ยังแข็งแรงมากอยู่ดี เอาเป็นว่าจระเข้น้ำเค็มสามารถมีแรงกัดสูงสุดที่ประมาณ 3,700 psi โอ้โหแรงจัด เจ้าจระเข้ตัวนี้ตีวงเลี้ยวมาเจอเต่าพอดีโอ้โหนาทีนี้หิวมากมายอยากลองชิมสัมผัสรสชาติใหม่ๆแต่ปัญหาที่ไม่สามารถกลืนเต่าลงคอไปได้มันก็พยายามทุกกระบวนท่าแล้วแต่ถึงกับต้องเศร้าเพราะมันกินไม่ได้จริงๆขนาดกามอันทรงพลังของที่ว่าแน่เจ้าจระเข้ยังไม่สามารถระเบิดกระดองเต่าได้เสียชื่อไหมล่ะนี่สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้เจ้าเต่าน้อยลอยไปต่อหน้าต่อตาอายไหมล่ะนี่ สุดท้ายต้องนั่งเศร้าเพราะหมดปัญญาจะเขมือบสงสัยว่าต้องหาที่ละมุนลิ้นมากกว่านี้ นกกระทงเกือบตุยโชคดีที่มนุษย์มาช่วยทันจุดเด่นของนกสายพันธุ์นี้เลยก็คือปากที่มีความยาวและแบนมีถุงน้ำใต้คอสีม่วงอ่อนถือว่าเป็นสายพันธุ์นกที่หายากอยู่ในไทยพบเจอได้แต่ตามแหล่งน้ำขนาดใหญ่แถวชายหาดริมทะเลตามบ่อบึงเล็ก แถวบ้านเรายังไงก็ไม่เจอหรอกหายากจะเจอก็ต้องบินไปเมืองนอกอาหารส่วนใหญ่มันจะชอบกินปลากินไปกินมาปลาติดคอเกือบไม่รอดซะอย่างนั้นเหมือนกับเหตุการณ์นี้ต้องขอบคุณมนุษย์ที่มาเจอมันก่อนไม่งั้นก็ตุยเย่อีกเช่นเคยหายใจติดขัดกระอักคอหายใจไม่ออกตายได้ชัวร์เพราะเนื่องจากว่านกกระทงมักใหญ่ไฟสูงมันกินปลาตัวใหญ่เกินไปแบบใหญ่กว่าคอหอยมันหลายเท่าพอมนุษย์มาเจอก็ต้องรีบเข้ามาช่วยจับอ้าปากแล้วค่อยๆงัดตัวปลาออกมาแหมใช้เวลาไปหลายนาทีมันไม่ได้ดึงออกมาง่ายๆเลยนะนั่นเหมือนกับว่าคิดการใหญ่เกินไปดันติดลูกกระเดือกอะไรประมาณนั้นสภาพนกตอนนี้คือหมดแรง พอดึงตัวปลาออกมาได้แรงค่อยมีหน่อยขอบคุณที่เข้ามาช่วยเจ้าฮาวเดอร์สู ปลาเก๋าถึงกับต้องเศร้าเพราะเจอปลาปักเป้าเล่นซะแล้ว ปลาเก๋าทะเลมันได้อาศัยอยู่ในทะเลอันกว้างใหญ่ขนาดตัวก็ถือว่าใหญ่โตกันเลยไม่ใช่ปลาตัวเล็กๆทั่วไปสามารถพบได้ตามหน้าดินหรือว่าแก่งหินที่กองอยู่ใต้น้ำนิสัยไม่ชอบรวมตัวอยู่กันเป็นฝูงเวลาจะออกหากินชอบฉายเดี่ยวแอคเท่ไม่ต้องมีใครมาแย่งอาหารลำตัวมันจะออกสีน้ำตาลดำๆให้กลมกลืนกับถิ่นที่อยู่อาศัยดูสิครับมันเขมือบปลาปักเป้าทั้งตัวไปได้แล้วแต่เล่นผิดตัวปลาปักเป้ามันดันพองตัวจะกลืนลงคอก็กลืนไม่ได้ฝืนต่อไปก็มีแต่เจ็บช้ำติดอยู่ตรงลูกกระเดือกนี่แหละพยายามกลืนแล้วกลืนอีกมันกลืนก็ไม่ได้สักทีอื้อหือสุดท้ายนะครับปลาปักเป้ามันฉลาดแอ๊บแบ๊วทำตัวแฟบแล้วก็รีบว่ายหนีจากปลาเก๋าไปเลยปลาเก๋าก็ได้แต่เขินว่ายตามไปแต่ก็คงไม่ทัน งูหลามท้องป่องฉันทำอะไรลงไปแน่นอนนะครับว่าสายพันธุ์ของสัตว์นี้มันมีหลายขนาดตัวที่ใหญ่และยาวรวมไปถึงปากที่อ้าได้กว้างมากๆมันสามารถขยายขากรรไกรได้เกือบ180 องศาเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากขากรรไกรนะครับมีข้อต่อเพียง2จุดมันจึงไม่มีอะไรที่สามารถฉุดปากที่กว้างขนาดนี้ได้ซึ่งสาเหตุนี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพบ้านเรานี่เองเป็นงูหลามตัวใหญ่ที่บุกเข้ามาในบ้านกิ้งก้างไปไม่นานเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจับวินาทีงูหลามเกือบหลับแต่กลับมาได้เพราะเนื่องจากได้กลืนแมวตัวใหญ่ลงท้องไปด้วยความใหญ่ของแมวโอ้โหไม่ใช่แมวธรรมดางูที่ว่าแน่ยังต้องยอมเพราะว่ามันไม่สามารถย่อยได้แล้วไงใครแคร์มันจึงสามลอกแมวออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวมันตายนั่นเองใหญ่เกินไปอาจไปติดในลำไส้ก็ได้พออาเจียนออกมาแมวก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วน่าเห็นใจเจ้าของนะครับอุตส่าห์เลี้ยงแมวมาเป็นอย่างดีดันโดนกระซวกซะได้ นากน้อยร้อยลีลาที่มาจับปลาปักเป้ากินนากนะครับถือเป็นสัตว์ที่มีความปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวทั้งบนบกและในน้ำเลยเรียกได้ว่ามีความได้เปรียบในการล่ามากๆโดยมันสามารถดำน้ำได้ลึก60 ฟุตกั้นหายใจได้ยาวนานถึง4 นาที นากน้อยตัวนี้ได้ตัดสินใจลงไปล่าสัตว์ใหม่ใต้น้ำหาสิ่งใหม่ๆดูดีกว่าโดยจะเป็นพื้นที่แม่น้ำแอฟริกานากตัวนี้ค่อยๆย่องหาปูหาปลาอะไรก็ได้หวังว่าจะอิ่มท้องแต่พอดำไปดำมาดันไปเจอเหยื่อตัวนี้พอดีโอ้โหหวานเจี๊ยบสิครับ นั่นก็คือปลาปักเป้านั่นเองตอนมันยังไม่พองตัวนะครับตัวมันเล็กน่ารักดูน่ากินงุงิตะมุตะมินากตัวนี้ก็ว่ายไปจะเอามากินให้ได้พออ้าปากจะงับเข้าไปเท่านั้นแหละปลาปักเป้ามันก็ใช้ท่าไม้ตายเลยนะฮะแปลงร่างพองตัวเป็นลูกโป่งงานเข้าหน้าก็ไม่รู้ตัวแค่จะคาบขึ้นฝั่งก็ลำบากถึงจะอ้าปากกว้างแค่ไหนก็เอาไม่ได้กรามมันขยายไม่ได้พอกันทีกับอาหารมื้อนี้มันก็พยายามตะเกียกตะกายปัดน้ำไปมาอย่างเต็มที่จนในที่สุดก็สามารถไปเทียบตลิ่งได้แต่ว่าสุดท้ายนะครับนากตัวนี้ถอดใจถึงจะเอามาได้แต่ว่าจะกินยังไงล่ะนี่มันเลยถอดใจไปหาเหยื่ออื่นดีกว่าส่วนบักปลาปักเป้าเห็นนักล่าไม่อยู่ จากตัวที่พองฟูก็แฟบตามปกติว่ายน้ำกลับไปใช้ชีวิตดังเดิมโอ้โหหวานเจี๊ยบ กบ3ตัวกินเหยื่อมั่วซั่วกระชอกออกปากแทบไม่ทันหนอนผีเสื้อในบางชนิดมันก็มีพิษร้ายที่ร้ายกาจไม่ธรรมดานะสู ยิ่งตัวที่สีสันฉูดฉาดกระชากใจแล้วแล้วก็อย่าเอานิ้วไปจับเลยดีกว่าอย่างกับบักกบพ่อแม่ลูก3ตัวนี้กำลังหอมหวานกับอาหารอันโอชะหนอนผีเสื้อที่กำลังกระดึบผ่านแบบเฉิดฉายในจังหวะที่สายตา spark กันบักกบก็เอานิ้วไปแตะสะกิดสะกิดเริ่มแรกก็เหมือนไม่มีพิษอะไรแต่ที่ไหนได้อีกตัวใจเร็วควับเข้าไปเกือบขึ้นสวรรค์ไปอีกลายคายออกจากปากแทบไม่ทันจังหวะที่กำลังกลืนลงคอพิษหนอนผีเสื้อมันก็ทำงานตามสูตรเคมีเลยเว้ยเฮ้ยเหมือนกับกบตัวซ้ายมือได้รับบาดเจ็บที่ปากผงาดรีบเข้าไปรักษาแผลตัวเองดูไปแล้วน่าจะเข็ดกับหนอนไปอีกนานตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นอาหาร5ดาวแต่เจ็บปวดขนาดนี้ขอกลับไปจำศีลต่อดีกว่า มังกรคอมมานโดโซโล่กินปลาไหลไฟฟ้ายักษ์แน่นอนนะครับว่าสัตว์สายพันธุ์นี้หน้าตามันจะคล้ายกับกิ้งก่าแต่ว่าความโหดเหี้ยมนี้ต่างกันลี้ลับขนาดตัวของมันถือว่าใหญ่ใช้ได้เป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารถ้าหากตัวใหญ่กว่านี้ผมว่าคนก็ไม่เหลือมันไม่ค่อยเกรงกลัวอะไรเลยน้ำหนักเฉลี่ย100กิโลกรัมความยาวนี่ประมาณ3เมตรแน่นอนนะครับด้วยใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้เรียกได้ว่าน้องๆไอ้เข้แหละ เวลามันจะล่าเหยื่อแต่ละทีเหยื่อส่วนใหญ่ที่มันเลือกก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาอย่างเหตุการณ์ที่มันเลือกจะงัดกับปลาไหลไฟฟ้าแถมตัวใหญ่โตด้วยอะสิซึ่งไม่รู้ว่าโดนไฟดูดไปกี่ทีซึ่งโดยปกติการที่เราเห็นมังกรคอมมานโดกินปลาไหลไฟฟ้า ถือเป็นเรื่องอะไรที่หาดูยากไม่ใช่พฤติกรรมที่เป็นของมังกรคอมมานโดเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จะรู้ความเสี่ยงชะตากรรมตัวเองมันจัดการเขมือบส่วนหัวเข้าไปก่อนเลยแต่ว่าไปมันก็ดูอร่อยใช้ได้เลยเว้ยเฮ้ยเล่นเขมือบทั้งตัวไม่ต้องหั่นกินอย่างง่ายผลสุดท้ายกรรมตามสนองตอนเขมือบเหลือแต่หางแต่สุดท้ายถึงกับต้องขย้อนกระชอกออกมาเพราะเนื่องจากปลาไหลไฟฟ้าบางสายพันธุ์มันได้มีเมือกพิษปกคลุมไปอีกชั้นหนึ่งมังกรคอมมานโดถึงขั้นอุทานตูกินอะไรเข้าไปวันนี้อุตส่าห์ผ่านด่านไฟฟ้ามาได้แล้วเชียว เจ้างูตัวนี้ตายหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้เกือบตุยนี่คือของจริงการอาเจียนของงูเกิดขึ้นได้บ่อยเพราะเนื่องจากการย่อยของกระเพาะมันไม่ไหวจริงๆกินเข้าไปเยอะเหมือนชาตินี้จะไม่ได้กินสุดท้ายก็เสียดายของมิล่ะยังกับบักงูตัวนี้ก็เช่นเดียวกันมันได้คืบคลานเข้าไปกินไข่เบ็ดเสร็จก็ 7-8 ฟองกินไปสักพักก็เริ่มท้องอืดท้องเฟ้อลมมันตีหายใจไม่ออกอะสิไม่นานต้องขย้อนไข่ออกมาต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่มายืนมุงดูขนาดเป็นงูโหดด้วยนี่ยังไม่กลัวคนทำร้ายปกติเข้ามาใกล้ขนาดนี้ฉกตายไปแล้วเด้อแสดงว่าอาการของงูตัวนี้ถึงขั้นวิกฤต ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าถ้าคุณแน่อย่าตะกะมันขย้อนไข่ออกมาทีละฟองสองฟองจนมากองรวมกันนับได้ 5-6 ฟองนี่ยังไม่นับรวมที่อยู่ในท้องนะนี่กินเข้าไปได้ยังไงหลายขนาดอย่าให้คอหวยรู้เชียวรับรองไม่เหลือซาก